อืม สวัสดีทุกคนเว้ย คือ พี่มีเรื่องอยากจะบอกนะ พี่โดนโกงเว้ย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย พี่อะสั่งไอ้นี่ sleeve Vanguard จากร้านหนึ่ง แต่ พอวันของส่งใช่ปะ คือเหมือนพี่ได้กล่องเปล่าอะ แล้วทีนี้เว้ยพอติดต่อทางขนส่งใช่ปะ ขนส่งก็ไม่รับเรื่องเว้ย แต่ก็ตัวคนที่ส่งของให้คนคนที่ส่งของก็ไม่ ไม่ไอ้นี่อะ ไม่รับสาย ไม่ติดต่อกลับ แล้วคือแบบไอ้เหี้ยของประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยมั้ง ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขอประทานอภัยนะ คือมันอดอดไม่ได้จริงๆน่ะ คือเหมือนกับว่ายังไงอ่ะ เหมือนเราเอาตังค์หกร้อยอ่ะ ไปเสียเปล่าเว้ย เออสภาพนี่คือสภาพกล่องนะฮะ นี่คือกล่องที่มาจริงๆ ก็คือไม่มีอะไรเลย เป็นเหมือนกล่องเปล่าๆนะครับผม แล้วคือ ผมจะไม่ว่าอะไรเลย ถ้าเกิดว่า อ่า ยังไงอ่ะ ของมาแบบเต็มที่อ่ะ คือเหมือนกับว่าเราเอาตังค์ประมาณห้าหกร้อยอ่ะ ไปซื้อของของเขาเว้ย และทีเนี้ย เหมือนกับว่าเขาส่งของมาให้เราเกิดมีความผิดพลาดนิดหน่อยเนาะ แล้วพี่ก็ไม่ชอบเว้ย คือพี่สั่งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเว้ย วันนี้วันที่สิบแปดเพิ่งจะมาได้ ประมาณเจ็ดแปดวันเลยแหละได้อะ คือแบบและคืออย่างได้อย่างนะ คือขนส่งไม่มีการโทรมาหาด้วยนะ จะเตือนภัยกันแค่นี้แหละ บาย